เออเออพรรคประชาธิปัตย์ออกไปทำปปสคือออกจากรัฐสภาเนี่ยไปสู้ใน
ถนน
ถนน
ครับ
ซึ่งประชาธิปัตย์เนี่ยไม่ชำนาญเกมนี้
ครับ
ประชาธิปัตย์สายบทไม่ไม่ไม่ชำนาญเกมนี้นี้แล้วกัน แต่ลงไปเล่นเกมเพราะว่าอยากจะสู้กับพรรคเพื่อไทยเขา มันก็ทำให้ชาวบ้านหมดศรัทธาว่าไม่สามารถจะหวังพึ่งพรรคประชาธิปัตย์ในระดับที่จะให้เกิดความสงบเรียบร้อยในบ้านในเมือง เขาก็หนี เนี่ยฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ประชาธิปัตย์วันนี้ ที่นักนักวิจารณ์ทั้งหลายเขาก็บอกว่า เออจะไปเป็นพรรคการเมืองท้องถิ่น
ครับ
ค่ะ
คือวันนี้เราไม่เห็นว่าโอกาสที่พรรคประชาธิปัตย์นี้จะฟื้นคืนร่างได้เนี่ยมองไม่เห็นเลย
ไม่เห็นเลยนะครับ
ไม่เห็นเลยขณะเดียวกันคนที่เอาไปไปอยู่ใหม่เนี่ย ก็เหมือนว่า ก็เหมือนอยู่ผิดเวที นะฮะกลายเป็นสีน้ำเงินแกมเทาไป
ครับ อ่า
เลือดน้ำเงินที่เขาพูดกันเนี่ยผมเลือดน้ำเงินเลือดน้ำเงินเนี่ย
ครับ
แต่นี่เขาว่าเลือดน้ำเงินวันนี้มันมันมันแปลงสีเป็นมันมันมีเทาแถมมีเทาแกมเข้ามาด้วยไง
ครับ อืม
มันก็เลยทำให้ประชาชนที่เขาบูชาพรรคประชาธิปัตย์ เขาหมดอะไรใจอยาก เพราะฉะนั้นวันนี้ นะ ถ้าเผื่อคุณเฉลิมชัยคุณทั้งหลายแหล่เนี่ยยี่สิบยี่สิบกว่าคนอะไรเนี่ยยังดูแลพรรคประชาธิปัตย์อยู่
ครับ
เขาก็เป็นเขาก็มา เขามายึดพรรคซึ่งซึ่งไม่มีวันที่จะยออยู่กับเขาขึ้นมา
ครับ
พรรคประชาธิปัตย์ถ้าเทียบไปแล้วก็เหมือนเหมือนวัดนะฮะ
ครับ
ค่ะ
วันไหนพระดีก็ขึ้นไปมีชื่อเสียงโด่งดังวันไหนเกิดพระอรัชชีขึ้นมาก็ตกต่ำ
อืม
แต่การจะสร้างพระวัดนี้ใหม่มาเนี่ยโดยโดยคนที่อยู่ในชุดปัจจุบันเนี่ยมันเกิดขึ้นไม่ได้แน่นอน ผมก็เคยผมก็บอกกับพวกเขาไปว่าคุณคืนพรรคให้คุณชวนเขาไปคุณนั่นไปแล้วคุณไปอยู่เป็นพรรคใหม่ดีกว่าเพราะคุณก็เลือกตั้งโดยไม่ต้องใช้ชื่อพรรคประชาธิปัตย์อยู่แล้ว
ก็ได้อยู่แล้ว
ค่ะ
คุณจะเอาพรรค
ครับ
ฮะคุณจะเอาไอ้เปลือกหอยนี้ไปทำไม
เออใช่
คุณก็คุณก็เป็นหอยเสียสวนคุณก็เปลี่ยนไปตั้งพรรคใหม่ไปเอ่อรอวันไปเสียบอยู่กับพรรคของคุณทักษิณก้าวพรรคเพื่อไทย เพราะคุณก็เดินทางไปเจอกันแล้วก่อนตั้งรัฐบาลขอเขาเป็นแล้วไง
ครับ
แต่ตอนนั้นมันก็เป็นไม่ได้แต่ตอนนี้มันพร้อมจะเป็นละ นะถ้ามีการปรับครม.อีกภายในต้นปีหน้า นะฮะผมก็ว่า คนกลุ่มนี้พรรคประชาธิปัตย์ก็อาจจะได้ร่วมรัฐบาล
คือยังไม่มีอะไรเป็นไปแน่
ใช่
ได้ร่วมรัฐบาลแน่
เออเพราะว่าเขาไปเจอกันแล้ว
ครับ
ค่ะ
นะ นายกชายสงขลาเนี่ยก็ไปเจอคุณทักษิณแล้วก็ทักทายกันดีคุณทักษิณยังชื่นชมว่าเออเอ็งเก่งนะเอ็ง
ฮะ
ค่ะ
เอามาได้ยังไงขนาดเนี่ย
เออไปฮ่องกงอ่ะเออไป
ในปากใต้
อืม
ฮ่องกงด้วยกันอ่ะนั่นแหละครับไปเจอที่ฮ่องกงอ่ะ
ใช่ฮ่องกงแล้วก็ไปเจอฮ่องกงคุณทักษิณก็ออกมาทักทายกันเขารู้จักกันอยู่ก่อนอยู่แล้วไง
ครับ ครับ
อืม
อ่าตอนนี้ คุณเฉลิมชัยเองตอนที่ ตอนที่ยังเป็นเลขาพรรค ถ้าเผื่อ ไม่มีอะไร เออแล้วต้องมาเออคุณพิจิตรมาไม่ได้คุณต้องก็ต้องให้คุณเฉลิมชัยเป็นเลขาขึ้นไปเป็นหัวหน้า
อ่าใช่ใช่
ค่ะ
นะหรือเอาใครก็ได้คุณอะไรต่ออะไรหลายๆที่ออกออกจากพรรคไปตอนนั้นน่ะตอนกระจุกนั้นน่ะออกกันไปมากมายคุณกงคุณกรอะไรเนี่ย
อืม อืม
ค่ะ
ทุกคนก็หน้าตาดีกว่าเอ่อความศรัทธาในต่อต่อตัวบุคคลก็ดีกว่าคุณ
เดีย
เอ่อ
คุณเดีย
อ่าไม่ใช่ฮะไม่ใช่ฮะ คุณไอ้ ที่เป็นหัวหน้าพรรคที่เพิ่งลาออกไปอ่ะ
อ๋อจุลินทร์
จุรินทร์
นะ
ทุกคนหน้าตาดีกว่าเครดิตดีกว่าคุณจุรินทร์แต่ไม่ได้เป็นหัวหน้าพรรคมันก็เลยเกิดการแตกพรรคไง
โอ้ใช่ใช่
ครั้งนั้นก็แตกไปแล้วหนหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่ฮะ
นะคุณเฉลิมชัยยังอยู่แต่คุณเฉลิมชัยก็รู้อยู่แล้วว่าเลือกตั้งไงก็ไม่ได้หกสิบสองคนแน่ก็เลยวางเดิมพันว่า
ครับ
เออถ้าเผื่อเขาไม่ได้อย่างเก่าเขาลาออก
อืม
ค่ะ
ผมว่าเขาเชื่อเขารู้แต่วันคุณเฉลิมชัยคุณเฉลิมชัยเขารู้ตั้งแต่วันนั้นว่ายังไงก็ไม่ได้ราคาเท่านี้
ครับ
ค่ะ
แต่เพราะนั้นฝั่งที่ได้มาเป็นผู้แทนวันนี้ เป็นคนที่มีอิทธิฤทธิ์ส่วนตัวทั้งนั้นไม่ได้ไม่ได้ใส่เสื้อสีประชาธิปัตย์ได้คะแนนมา
บ้านใหญ่ชุดนี้ลงพรรคไหนก็ได้หมดครับพี่เด็ด
เป็นคน ฮะชุดนี้ก็เป็นชุดที่มีความสามารถเฉพาะตัวสูง
ใช่ครับ
นะฮะแล้วก็อยู่ในแค่สามจังหวัดหลักๆเองสงขลากับเอ่อนครศรีธรรมราช
ครับ
หลักๆเข้าไปตรงนี้สิบเกือบแปดแปดคนเข้าไปแล้ว
นายกชายลงตรงไหนก็ได้ครับฮะ
แล้วที่อื่นก็มา ครับเพราะเขามีความ เอ่อความเป็นส่วนตัวกับประชาชนดีไงเขาเป็นนักการเมืองท้องถิ่นมาหลายสมัย
ครับ
เขาก็เขาก็สู้ได้
อืม
เพราะประชาธิปัตย์ไปสู้กับภูมิใจไทย ดึงคะแนนไปก็ทำให้พวกเขาเนี่ยมีมีสิทธิ์เกิด นะฮะเพราะนั้นวันนี้ประชาธิปัตย์วันนี้ถ้าจะถามว่า จะรู้ว่าอนาคตประชาธิปัตย์เป็นไงก็ไปดูอดีตทั้งหมดนี่ไม่ใช่ครั้งแรกแต่ว่าอันไหนไปอาจจะเป็นครั้งสุดท้าย
เออ ครับ อ่า
ค่ะ
อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายนะฮะ
ครับ
แต่ผมก็ต้องบอกกับพวกคนที่ยึดพรรคประชาธิปัตย์ไปได้ว่าอย่าดูแคลนคุณชวนเขา
อ่า
อภิสิทธิ์เขา
ครับ
กำลังภายในเนี่ยเขามหาศาล
ครับ
ถ้าพวกคุณไปโดนคดีความต่างๆคุณจะ คุณจะเจ็บปวดทีหลัง
อ่า
ค่ะ
เพราะพวกคุณยังมีคดีตะยังมีคดีที่ยังยกมาได้หลายคนในเนี้ย
เพียบเลยครับ
โดยเฉพาะตัวหลักๆเนี่ย
ใช่ครับ
โดยเฉพาะคนหลักๆเนี่ยนะ
อ่า
อย่าไปหมิ่น คุณอภิสิทธิ์คุณชวนท่านเหล่านี้มี พลังลึกลับมากมายอยู่มีความนิยมในหมู่ชนชั้นสูง คุณได้ไปเนี่ยมันจะเป็นปลามันจะกลายเป็นไปกินปลาหมอนะ
ค่ะ
เออ
ก้างจะติดคอนะเป็น
ครับอ่า
มาผมถึงบอกว่าในที่สุดก็คงจะจบลงไปอีกขั้นหนึ่งคือเป็นสงคราม ที่ ตอนจบไปปัดก็คงจะมองไม่ออกว่าจะไปทางไหนอ่ะขณะนี้ก็มองไม่เห็นอยู่
ครับ
ค่ะ
แล้วนะ
ครับ
ครับ